นี่นะเฮ้ยขโมยมีดอ่ะ ขโมยมีดอ่ะวางมีดเลย วางมีดเลยขโมยมีดผมทำไม
วาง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 
ผมวางไว้เนี่ยอุ้ย
ไม่วางใช่ไหมฮะ
วางมีดครับวางมีด วางมีด
บอกให้วางไม่ยอมวางไง
ให้วางมีดไม่วางไง นี่มันเป็นของไอ้นี่นะของมีคมเด็กๆห้ามถือมีดเข้าใจไหม ไม่เชื่อ
อันตราย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เข้าใจไหมแปลว่าพวก ขออนุญาตนะ <laughs> ขออนุญาตแปลงโฉมนะ
อันตรายอันตราย
เจงมันอันตรายรถคันไหนวะ เอาคันนี้ด้วย อันตรายไม่เชื่อ
โลโลโลนาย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 
นม เอ็งแจกค่าข้าวมันไก่ยังอ่ะ เอ็งไปกินร้านเจน้อยไม่แจกค่าข้าวมันไก่นะ แป๊บนึงไอ้เหี้ยคนไข่ข้าวมันไก่ลิ้นพันโอ๊ยโอ๊ยอ้าว
จ่ายยังเนี่ย จ่ายยังเนี่ยนาย
ไอ้นมไอ้คันหลังไอ้คนนึงไม่จ่ายค่าข้าวมันไก่
เฮ้ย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 
ไม่จ่ายครับบิดอ๋อเหี้ยบิดดิ สัตว์บิดข้าวมันไก่กูเหรอ ไอ้เจนเจนเจน เออเจนเจน มึงอะไอ้เหี้ยบิดข้าวมันไก่อะ ไอ้เหี้ย อ๋อเหี้ยนี่พวกกัน บิดอ่ะบิดข้าวมันไก่อ่ะบิดข้าวมันไก่กูอ่ะ ช่วยด้วยครับไอ้พวกนี้บิดข้าวมันไก่ครับ ไอ้เหี้ยนี่บิดข้าวมันไก่กูนะ
ผมเกี่ยวอะไรอ่ะผมเกี่ยว
เกี่ยวดิเกี่ยวดิเกี่ยวดิข้าวมันไก่อ่ะ
มึงจ่ายค่าข้าวมันไก่มาถ้าไม่อยากตายแค่นั้นแหละ
เออไก่ทอดไม่ให้
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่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 
100,000 100,000
แสนหนึ่งแสนหนึ่งจ่ายมาจ่ายมาไอ้นี่คนหนึ่งไอ้นี่คนหนึ่งข้าวมันไก่ไม่ให้กูใส่แมสแล้ววิ่งหนีอีกนะ แม่งใส่แมสแล้ววิ่งหนีอีก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งใส่แมสแล้ววิ่งหนีเว้ย เฮียข้าวมันไก่ไม่ให้อ่ะเป็นโควิดเหรอเป็นโควิดเหรออ้าวไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยนี่คนหนึ่งไอ้เหี้ยนี่คนหนึ่งข้าวมันไก่ไม่ให้ตังค์กูนะ
โควิดเหรอ
เฮีย เอาหมดเป็นสรุปไก่ คงตกใจไอ้เหี้ย ที่มันเหี้ยอะไรกันนะ
คือถ้าน้องไม่จ่ายพี่แบนนะน้องคือพี่เป็นแอดมิน
เจง เจง ค่าข้าวมันไก่แค่นี้ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์ไอ้เหี้ยนี่ไม่จ่ายตังค์
ข้าวมันไก่ก็ไม่จ่ายยังมาขอค่าหมออีกอะไร
ไอ้เหี้ยนี่ด้วยไอ้เหี้ยนี่ด้วยไอ้เหี้ยข้าวขาหมูกูไอ้เหี้ยหลายรอบแล้ว ไอ้เหี้ย แม่งวิ่งหนีไปแล้วไอ้สัส เฮ้ยกูเจอเหยื่อกูเจอเหยื่อไอ้เหี้ยนี่แหละ ไอ้เหี้ย เอ้ยเหมือนมันรู้ว่า
โล
ไอ้เหี้ยพวกแม่งมาช่วยเหรอวะ ไอ้เหี้ยนี่ขโมยรัดหน้ากูขโมยรัดหน้ากูเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยจอด
บอกกูใส่ผักบุ้งผักบุ้งใส่คะน้ากูก็ใส่ให้เอาอะไรอีก
จอด
สั่งเยอะนะมึงจะกินไหมฮะ มึงจะกินดีๆอ้าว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 ไอ้เหี้ยนี่มีเรื่องกับราชการนะไอ้เหี้ยนี่ชนหมอเหรอมึงชนหมอเหรอ ขึ้นมานะขึ้นมา ไอ้มีมันต้องกำลาบว่ะ ไม่ได้ละไอ้เหี้ย ไม่ได้เลยสดไม่ได้เลย
ลงรถมาถ้ายังไม่อยากตายแค่นั้นแหละ
ลงรถมา เร็ว ส่งราดหน้าในท้องมึงมา
เฮ้ยคุยกันดีๆนะ
ส่งราดหน้าในท้องมึงมาเร็ว เร็ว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 ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตยึดราดหน้านะเฮียแม่งผิวอยู่ไงเฮียนักแข่งเก่าปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียเซี่ยวหลินยี่ ไอ้เฮียนักแข่งเซี่ยวหลินยี่แน่นอนเลยไอ้สภาพนี้เซี่ยวหลินยี่แน่นอน เฮ้ย
คืออันนี้เราคุยกันดีๆแล้วนะ
เฮ้ย ที่ชนช่างอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมที่ชน
จัดเลยช่างจ้างจัดเลย เป็นไง ขี้ข้าพวกเราทั้งนั้นกูบอกแล้ว
จริงช่างมันเลื้อน เอามันช่างเอ้ยมึงลงมามึงลงมามึงเอาไง
ลงมาลงมาลงมาเอ้ยเอ้ยยัง
<laughs>
เฮ้ยแม่งเลือนแม่งเลือน
ช่างแม่งโหดสัตว์
แม่งเลือนแม่งเลือน
เอามันช่าง
เฮียไม่ได้แล้ว ข้าวมันไก่ให้ตังค์ไม่พอเอ้ยไม่ให้ตังค์ไม่พอ
ล่ามันช่างล่ามัน
เฮ้ยกูรู้ละเดี๋ยวกูขี่รถไปดักไปไอ้ไปไหนวะ อ้าวไอ้บัง
เฮ้ยนี่นี่นี่
อ้าวไอ้บัง
มึงเนียนเลยนะมึงเนียนเลยนะ
ไอ้บังไอ้สัตว์นรกนี่ เฮียนี่
มึงเนียนเลยนะมึงเนียนเลยนะมึงเนียนเลยนะ
เนียนไอ้สัตว์มึงเนียนเหรอมึงเนียนเหรอไอ้สัตว์มึงเนียนเหรอ